สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมสดๆใหม่ๆนะครับ ส่งตรงจากฟาร์มร้านโอมาชาลีฟตลาดไทยครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ร้านโอมาชารีฟนะครับผมนะครับนี่ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าเนื้อวัวสดๆใหม่ๆนะครับ ส่งตรงจากฟาร์มร้านโอมาชารีฟตลาดไทยนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ตลาดไทยไม่เคยหลับนะครับ ร้านโอมาชารีฟตลาดไทยยินดีต้อนรับนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ นี่ครับผม พบกับเนื้อเสือร้องไห้ครับผมกิโลกรัมละสองร้อยบาท ชอบมากเลยครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อเสือร้องไห้สดๆใหม่ๆนะครับ ดูมันครับผมนะครับ นี่ครับผม มันหนาเตอะเลยนะครับ สวยสดงดงามครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับ ต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆนะครับ เอาใจสายเนื้อนะครับผมสายลับก้อยซอยจุลับผมต้มแซ่บต้อง ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทยครับผมนะครับ เนื้อเสือร้องไห้สดๆใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับผม ดูความหนานะครับ ดูความหนาความสดของเนื้อครับผมนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับ ร้านโอมาชาริฟยินดีต้อนรับนะครับแวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ
เนื้อเสือร้องไห้ล้วนๆเลยนะครับ ผมนะครับนี่ครับผม
สนใจสอบถามได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับมุ
สวยสดงดงามนะครับผม น่ารับประทานมากน้องแอดชอบมากครับผมนะครับ หรือจะเป็นเครื่องในสดนะครับ ผมเครื่องในสดนี่ครับผม กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ เครื่องในสด เครื่องในสดห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมนะครับ มีครบนะครับ ผมนี่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นไส้อ่อนไส้แก่นะครับผ้าขนหนูกระแทนาผ้าขี้ริ้วสามสิบกีบสบายนางนะครับ ผมตับปอดนะครับ มีครบนะครับ ผมนะเครื่องในสดๆกิโลกรัมละห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ผมนะครับ ผม ทางด้านนี้ก็จะเป็น ต้มแซ่บนะครับ ผมนะครับ สวยที่สุดกิโลกรัมละแปดสิบบาทลวกแล้วนะครับ ผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ผมเนื้อสดๆเนื้อใหม่ๆนะครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอ้เนื้อสดร้องไห้เยอะมากครับ ผมนะครับนี่ครับ สุดยอดนะครับ ผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อวัวที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย
ขอความกรุณาลูกค้าทุกท่าน
ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดลาบนะครับผม
ที่ต้องการสแกนจ่ายเพื่อชำระค่าสินค้า
สามสิบกีบสบายนางสดๆใหม่ๆนี่ตับหวานสวยๆนะครับ
เตรียมความพร้อมในการสแกนเพื่อความรวดเร็วของลูกค้าที่ถึงอีก
พร้อมกับดีแท้ๆนะครับดีจริง
ขอขอบพระคุณสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน
ๆนะครับ ผมครับ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมสดๆใหม่ๆนะครับผมส่งตรงจากฟาร์มร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับผม หรือจะชอบแบบนี้นะครับผมเนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายเนื้อย่างติดมันนะครับผมอันนี้เนื้อติดมันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทสวยมากครับผมนะครับ สวยจริงนะครับผมนะครับ นี่ครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผม ต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมเนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับ เนื้อสะโพกลูกมะพร้าวนะครับผมนี่ครับผม เนื้อแร่นะครับไม่มีเส้นไม่มีเอ็นเลยนะครับ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับผมนี่ครับ ดูความสดความสวยของเนื้อนะครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุน ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับอันนี้เป็นเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับเนื้อโหนกหรือเนื้อหนอก เนื้อโหนกดาวกระจายครับผมนะครับนี่ครับ นี่เนื้อเสือร้องไห้นะครับผมนี่เสือร้องไห้ อันนี้เนื้อเสือร้องไห้นะครับ สองร้อยบาทนะครับแล่แบบนี้นะครับพร้อมที่จะไปย่าง หรือว่าไปทอดได้เลยนะครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อนะครับผมครับสายเนื้อต้องร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับ สายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บนะครับผมนะครับต้องร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟ ยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนะครับร้านโอมาชาลีฟตลาดไท ต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับนี่ครับผมสวยสดงดงามนะครับผม เชิญชมด้านในครับผมนะครับ ทางด้านในก็จะมีนี่ครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อสเต็กนะครับผมเนื้อพิคันย่า สเต็กนะครับผมนะครับพิคันย่าโคขุนแท้นะครับผมนะครับนี่ครับผม หกสิบห้าบาทหกสิบเจ็ดบาท หกสิบสามบาทครับผมนะครับหกสิบห้าบาท สวยสดงดงามนะครับ ลดล้างสต็อกนะครับผมนี่ครับผม อันนี้เนื้อริบอายครับผมนะครับโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนี่เนื้อริบอาย สเต็กเนื้อนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับ ที่ต้องการนะครับผมเนื้อพิคันย่าเนื้อริบอายนะครับ เนื้อสเต็กนะครับผมนะครับ โคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับผมนะครับนี่ครับผม และนี้ก็จะเซลล์ลดราคานะครับผมนะครับนี่เนื้อใบพายสไลด์นะครับผมนะครับ เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมนะครับสวยสดงดงามนี่ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นมันครับผมนะครับร้อยเดียวครับผมนะครับ อันนี้ครับผมหัวใจไข่ดันนะครับ เสียมจีหรือว่าตับเหล็กนะครับ นี่ครับผมนะครับ ร้อยเดียวครับร้อยเดียวนี่เก้าสิบบาท นี่ครับผมนะครับตัวเดียวอันเดียวครับผมนะครับสองร้อยยี่สิบบาท จากด้านนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ ร้อยสามสิบห้าบาท ร้อยสามสิบบาทครับเอ็นลวกแล้วครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง ร้านโอมาชารีฟไม่เคยหลับนะครับผมนะครับนี่ครับผมอันนี้เป็นดอกจอกดอกแหนนะครับผมกันแทนาใหญ่ๆแบบนี้เลยสามสิบกีบสบายนางนะครับผมนะครับนี่ครับผม นี่เนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับ เนื้อย่างติดมันครับผมนะครับ นี่เป็นชุดลาบครับผมนะครับลาบสวยๆนะครับ แล่เรียบร้อยอันนี้จะตับหวานครับผมนะครับตับหวานสวยๆนี่ครับผมเนื้อย่างติดมันนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นกันนะครับนี่ดีแท้ๆดีจริงๆนะครับผมนะครับ นี่เป็นชุดลาบครับผมนะครับ ชุดลาบสวยมาก ไม่มีเส้นไม่มีเอ็นเลยครับเลาะแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ นี่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมนะครับ มีป้ายบอกว่าชัดเจนนะครับนี่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท สุดยอดตลาดค้าเนื้อวัวนะครับผมนะครับที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย มาดูทางด้านนี้ครับผมนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อบดนะครับเกรด เอ ครับผมสองร้อยบาท นี่เนื้อหั่นชิ้นสองร้อยบาทนะครับผมนี่เนื้อบดเกรดรองนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ลูกชิ้นครับผมนะครับลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อนะครับไม่ผสมแป้งนะครับ การันตีความอร่อยนะครับร้านโอมาชาลิฟตลาดไทยนี่ครับผมครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นน้องครับผม อันนี้เป็นราวนมนะครับ นมย่างครับผมราวนมย่างนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมกิโลกรัมละสองร้อยบาท นี่น้องครับผมนะครับ น้องสวยมากสดมากครับผมนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับดูไข่ครับผมนะครับ ไข่สาลูกใหญ่มากครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดีครับผมนะครับดีแท้ๆดีจริงๆนะครับผมนะครับ ดีของแท้ต้องแบบนี้เลยนะครับดีทกนะครับผมครับ นี่อันนี้จะเป็นสามสิบกีบนะครับผมล้างเรียบร้อยนะครับผม ลิ้นสดๆลิ้นใหม่ๆนี้ครับผมสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสวยมากสดมาก ตับหวานสวยๆนะครับผมนะครับนี่ครับ เอาใจสายเนื้อนะครับผมนะครับสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บต้องนี่เลยครับผมร้านโอมาชารีฟตลาดไทยนะครับผมนะครับ น้องนี่สดมากนะครับ ไข่สาใหญ่มาก ลูกชิ้นอร่อยนะครับผมนะครับนี่การันตีครับผมนะครับร้านโอมาชารีฟตลาดไทยนี่ครับ น้องๆทีมงานนะครับร้านโอมาชารีฟยินดีต้อนรับและให้บริการนี่ครับผมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับผมนะครับ อันนี้เป็นผงหมักนะครับหมาล่านะครับผงหมักเนื้อนุ่มนะครับผมหมาล่าครับผม ก็มีนะครับผมนี่เครื่องในสดๆเครื่องในสวยๆนะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆเครื่องใน ต้มแซ่บนะครับสวยที่สุดครับผมนะครับแปดสิบบาท นี่ครับผมมีครบนะครับผมดอกดอกดอกแหนกันแทนานะครับผักคุณหนูผักกีริ้วสามสิบกีบสบายนางนะครับหลอดลมนะครับผมไส้อ่อนไส้แก่ ตับปอดหัวใจนะครับมีครบครับผมนะครับ หรือจะเป็นทางด้านนี้ครับผมนะครับนี่ครับผมนี่ไส้อ่อนไส้แก่ไส้เล็กไส้ใหญ่นะครับนี่ตับนะครับผมปอดนะครับผมอันนี้ผักคุณหนูนะครับผม นี่ครับผมนะครับชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ หรือจะเป็นทางด้านนี้ครับผมนะครับนี่ครับผมหนึ่งร้อยหกสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สวยสดงดงามนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับต้องการเนื้อสดๆเนื้อสวยๆ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้าน โอมาชาลีฟตลาดไทนะครับทีมงานน้องๆร้านโอมาชาลีฟแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการครับผมนะครับนี่ครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ